พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่15จากวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายอปทาน สหายคาถา ถ้าจะพึงได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน ประพฤติเช่นเดียวกัน อยู่ด้วยกรรมดีเป็นนักปราชญ์ไส พึงครอบงำอันตรายทั้งปวง มีใจดีมีสติ เที่ยวไปกับสหายนั้น ถ้าไม่ได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน ผู้อยู่ด้วยกรรมดี เป็นนักปราชญ์ไว้เป็นเพื่อนเที่ยวไปด้วยกัน พึงเป็นผู้เดียวเที่ยวไปเหมือนพระราชา ทรงละแว่นแคว้นที่ทรงชนะแล้ว เที่ยวไปพระองค์เดียว ดังช้างชื่อมาตังคะ ละโขลง อยู่ในป่าฉะนั้น พรรณนาสหายคาถา คาถาว่าสเจละเพทะ ดังนี้เป็นต้น มีเรื่องเกิดขึ้นอย่างไร ได้ยินว่าในปางก่อนพระปัจเจกโพธิสัตว์สององค์ บวชในพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะ บำเพ็ญคตปัจจาคตวัตรอยู่ 20,000 ปีแล้ว บังเกิดขึ้นในเทวโลก จุติจากเทวโลกนั้นแล้ว บรรดาปัจเจกโพธิสัตว์เหล่านั้น พระปัจเจกโพธิสัตว์องค์พี่ใหญ่ ได้เป็นพระโอรสของพระเจ้าพาราณสี องค์น้องชายได้เป็นบุตรของปุโรหิต พระปัจเจกโพธิสัตว์ทั้งสองนั้น ถือปฏิสนธิวันเดียวกัน ออกจากท้องมารดาวันเดียวกัน ได้เป็นสหายเล่นฝุ่นด้วยกัน บุตรปุโรหิตได้เป็นผู้มีปัญญา เขากราบทูลพระราชบุตรว่า ข้าแต่พระสหาย เมื่อพระราชบิดาล่วงลับไปแล้ว พระองค์จักได้ราชสมบัติ ข้าพระองค์จักได้ตำแหน่งปุโรหิต อันคนผู้ศึกษาดีแล้ว อาจปกครองราชสมบัติได้ พระองค์จงมา พวกเราจักเรียนศิลปศาสตร์ แต่นั้นคนทั้งสองได้เป็นผู้สร้างสมยัน เที่ยวภิกขาไปในคามและนิคมเป็นต้น ไปถึงบ้านปัจจันตชนบท พระปัจเจกพุทธเจ้า5 องค์ เข้าไปยังบ้านนั้น ในเวลาภิกขาจาร คนทั้งหลายในบ้านนั้น เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายแล้ว เกิดความอุตสาหะ พากันปูลาดอาสนะ น้อมของเคี้ยวและของบริโภค อันประณีตเข้าไปบูชาอยู่ คนทั้งสองนั้นมีความคิดดังนี้ว่า ชื่อว่าคนผู้มีตระกูลสูงเช่นกับพวกเราย่อมไม่มีก็อีกอย่างหนึ่งคนเหล่านี้ถ้าต้องการก็จะให้ภิกษาแก่พวกเราถ้าไม่ต้องการก็จะไม่ให้ จะกระทำสักการะเห็นปานนี้แก่บรรพชิตเหล่านี้บรรพชิตเหล่านี้ย่อมรู้ศิลปศาสตร์ไรๆเป็นแน่เอาเถอะพวกเราจักเรียนศิลปศาสตร์ในสำนักของบรรพชิตเหล่านี้เมื่อพวกคนกลับไปแล้วคนทั้งสองนั้นได้โอกาสจึงพูดอ้อนวอนว่า ท่านผู้เจริญขอท่านทั้งหลายจงให้พวกกระผมศึกษาศิลปะที่ท่านทั้งหลายทราบเถิดพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าพวกเราไม่อาจให้คนที่มิใช่บรรพชิตศึกษา คนทั้งสองนั้นจึงขอบรรพชาแล้วบวชลำดับนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายจึงบอกอภิสมาจาริกวัตรแก่คนทั้งสองนั้นโดยในมีอาทิว่าท่านทั้งหลายพึงนุ่งอย่างนี้พึงห่มอย่างนี้แล้วกล่าวว่าความยินดีในความเป็นผู้เดียวเป็นความสำเร็จแห่งศิลปะนี้เพราะฉะนั้นพึงนั่งผู้เดียวพึงจงกรมผู้เดียวพึงยืนผู้เดียวพึงนอนผู้เดียวดังนี้ แล้วได้ให้บรรณศาลาแยกกันแต่นั้นบรรพชิตทั้งสองนั้นจึงเข้าไปยังบรรณศาลาของตนของตนแล้วนั่งอยู่จำเดิมแต่การที่นั่งแล้วบุตรปุโรหิตได้ให้ความตั้งมั่นแห่งจิตได้ฌานแล้วพอชั่วครู่เดียวพระราชบุตรรำคาญจึงมายังสำนักของบุตรปุโรหิตบุตรปุโรหิตนั้นเห็นดังนั้นแล้วจึงถามว่าอะไรกันสหายราชบุตรกล่าวว่าเรารำคาญเสียแล้วบุตรปุโรหิตกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงนั่งที่นี้ราชบุตรนั้นนั่งณในที่นั้นได้ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่านี้แน่สหายได้ยินว่าความยินดีในความเป็นผู้เดียวเป็นความสำเร็จแห่งศิลปะนี้ บุตรปุโรหิตกล่าวว่าอย่างนั้นสหายถ้าอย่างนั้นท่านจงไปยังโอกาสที่ตนนั่งเท่านั้นเราจักเรียนเอาความสำเร็จของศิลปะนี้ ราชบุตรนั้นจึงไป พอครู่เดียวเท่านั้นก็รำคาญอีก จึงกลับมาโดยในก่อนนั้นแหละถึง3 ครั้ง ลำดับนั้นบุตรปุโรหิตจึงส่งราชบุตรนั้นไปเหมือนอย่างเดิม เมื่อราชบุตรนั้นไปแล้ว จึงคิดว่าราชบุตรนี้ทำกรรมของตนและกรรมของเราให้เสื่อมเสีย มาในที่นี้เนืองเนือง บุตรปุโรหิตนั้นจึงออกจากบรรณศาลาเข้าป่า ฝ่ายราชบุตรนั่งอยู่ในบรรณศาลานั้นแหละ พอชั่วครู่เดียวก็รำคาญขึ้นอีก จึงมายังสำนักของบุตรปุโรหิตนั้น แม้หาไปรอบๆก็ไม่เห็นบุตรปุโรหิตนั้น จึงคิดว่าผู้ใดแม้พาเอาเครื่องบรรณาการในคราวเป็นคฤหัสถ์มาก็ไม่ได้เห็นเรา บัดนี้ผู้นั้นเมื่อเรามาแล้วประสงค์จะไม่ให้แม้แต่การเห็น จึงได้หลีกไป โอ้ เจ้าจิตร้าย เจ้าไม่ละอาย เราถูกเจ้านำมาที่นี้ถึง4 ครั้ง บัดนี้เราจักไม่เป็นไปในอำนาจของเจ้า โดยที่แท้เราจักให้เจ้านั้นแหละเป็นไปในอำนาจของเราดังนี้ แล้วเข้าไปยังเสนาสนะของตน เริ่มวิปัสสนาทำให้แจ้งปัจเจกโพธิญาณ แล้วได้ไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะทางอากาศ ฝ่ายบุตรปุโรหิตนอกนี้ เข้าป่าแล้ว เริ่มวิปัสสนาทำให้แจ้งปัจเจกโพธิญาณ แล้วได้ไปที่นั้นเหมือนกัน พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งสองนั้น นั่งอยู่ที่พื้นมโนศิลา ได้กล่าวอุทานคาถาเหล่านี้ โดยแยกกัน ในบรรดาบทเหล่านั้น บทว่านิปกัง ได้แก่ ผู้มีปัญญารักษาตนตามปกติ คือเป็นบัณฑิต ได้แก่ ผู้ฉลาดในการบริกรรมกสิณเป็นต้น บทว่า สาธุวิหารัง ได้แก่ ผู้ประกอบด้วยธรรมเครื่องอยู่อันแนบแน่น หรือด้วยธรรมเครื่องอยู่อย่างเฉียดเฉียด บทว่า ทีรัง คือผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาเครื่องทรงจำ ในข้อนั้นท่านกล่าว ทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญาเครื่องทรงจำ ด้วยความเป็นผู้มีปัญญารักษาตน แต่ในที่นี้หมายความว่าผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเท่านั้น ความบากบั่นไม่ย่อหย่อน ชื่อว่าทิฏฐิ คำนี้เป็นชื่อของความเพียร ซึ่งเป็นไปอย่างนี้ว่า กามังตโจจะนหารุจะ จะเหลือแต่หนังและเอ็นก็ตามดังนี้ อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าธีระเพราะเกลียดชังบาปดังนี้ก็มี บทว่าราชาวะรัถังวิชิตังปหายะความว่าพึงละสหายผู้เป็นพานเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนพระราชาตามปกติรู้ว่าแว่นแคว้นที่เราชนะแล้วนำอนัตถพินาศมาให้จึงละราชสมบัติเที่ยวไปพระองค์เดียวฉะนั้น อีกอย่างหนึ่ง บทว่าราชาวะรัถังนั้นมีความแม้ดังนี้ว่าผู้เดียวเที่ยวไปเหมือนพระเจ้าสุตโสมทรงละแว่นแคว้นที่ชนะแล้วเที่ยวไปพระองค์เดียวและเหมือนพระเจ้ามหาชนกฉะนั้นคำที่เหลืออาจรู้ได้ตามแนวที่กล่าวแล้วเพราะเหตุนั้นจึงไม่ต้องกล่าวให้พิสดารฉะนี้แล จบพรรณนาสหายคาถา อัทธาปสังสาคาถาความจริงเราย่อมสรรเสริญความถึงพร้อมด้วยสหาย พึงคบหาสหายผู้ประเสริฐกว่า หรือผู้ที่เสมอกัน เมื่อไม่ได้สหายเหล่านี้ก็พึงคบหากรรมอันไม่มีโทษ พึงเป็นผู้เดียวเที่ยวไป เช่นกับนอแรดฉะนั้น พรรณนาอัทธาปสังสาคาถา เหตุเกิดคาถาว่าอัทธาปสังสามะดังนี้เป็นต้น เหมือนกับเหตุเกิดขึ้นแห่งจาตุทิสคาถาตราบเท่าที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั่งบนอาสนะที่ลาดไว้ในพื้นโล่งแจ้งส่วนความแปลกกันมีดังต่อไปนี้ พระราชานี้ไม่ตกพระทัยเหมือนพระราชานั้นตกพระทัยถึง3 ครั้งในตอนกลางคืน พระราชานี้ไม่ได้ส่งเข้าไปตั้งยัน พระองค์นิมนต์ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ในพื้นที่โล่งแจ้งแล้วตรัสถามว่าท่านทั้งหลายเป็นใครพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายทูลว่า มหาบพิตรพวกอาตมาชื่อว่าอนวัชโพชีพระราชาตรัสถามว่าท่านผู้เจริญ คำว่าอนวัชโพชีนี้มีความหมายว่าอย่างไร พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายทูลว่า มหาบพิตรพวกอาตมาได้ของดีหรือไม่ดีไม่มีอาการผิดแผกบริโภคได้พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นจึงได้มีพระดำริดังนี้ว่าถ้ากระไร เราควรจะได้พิสูจน์ดูท่านเหล่านี้ว่าเป็นผู้เช่นนี้หรือไม่วันนั้นพระองค์จึงทรงอังคาสด้วยข้าวปลายเกรียนมีน้ำผักดองเป็นที่สองพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีอาการผิดแผกฉันข้าวปลายเกลียนนั้นดุจเป็นของอมฤต พระราชาทรงพระดำริว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้ไม่มีอาการผิดแผกในวันเดียวเพราะปฏิญญาไว้พรุ่งนี้เราจักรู้อีก จึงนิมนต์เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้แม้ในวันที่สองก็ได้ทรงกระทำเหมือนอย่างนั้นแม้พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ฉันเหมือนอย่างนั้น ลำดับนั้นพระราชาทรงดำริว่าเราจักถวายของดีทดลองดู จึงนิมนต์อีกทรงทำมหาสักการะถึง2 วัน ทรงอังคาสด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตวิจิตรยิ่ง แม้พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ไม่มีอาการผิดแผกฉันเหมือนอย่างนั้นแหละ กล่าวมงคลแก่พระราชาแล้วหลีกไป เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นหลีกไปไม่นานพระราชาทรงดำริว่าท่านเหล่านี้เป็นอนวัชชโพชี มีปกติฉันหาโทษมิได้โอ๋หนอแม้เราก็ควรเป็นอนวัชชโพชีบ้าง จึงสละราชสมบัติใหญ่สมาทานการบรรพชาเริ่มวิปัสสนาแล้วได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อจะชี้แจงอารมณ์ของตนในท่ามกลางพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายณควงต้นไม้สวรรค์ ได้กล่าวคาถานี้คาถานั้นโดยใจความของบทง่ายมากแต่ในบทว่าสหายะสัมปดังนี้สหายผู้เพียบพร้อมด้วยศีลขันธ์เป็นต้นอันเป็นอเสขะพึงทราบว่าสหายสัมปทาทั้งสิ้นส่วนวาจาประกอบความในคำว่าสหายะสัมปดังนี้มีดังต่อไปนี้ เราสรรเสริญสหายสัมปทาที่กล่าวแล้วนั้นโดยแท้ อธิบายว่าเราชมเชยโดยส่วนเดียวเท่านั้นสรรเสริญอย่างไรสรรเสริญว่าควรคบหาสหายผู้ประเสริฐกว่าหรือผู้เสมอกันเพราะเหตุไรเพราะเมื่อบุคคลคบหาผู้ที่ประเสริฐกว่าด้วยคุณมีศีลเป็นต้นของตนธรรมะทั้งหลายมีศีลเป็นต้นที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและที่เกิดแล้วย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์เมื่อคบหาคนผู้เสมอกันธรรมะที่ได้แล้วก็ไม่เสื่อมเพราะเสมอเท่ากันและกัน ทั้งเพราะบรรเทาความรำคาญใจเสียได้ ก็กุลบุตรผู้ใคร่ประโยชน์ไม่ได้สหายเหล่านั้นผู้ประเสริฐกว่าและเสมอกันแล้วละมิจฉาชีพมีการหลอกลวงเป็นต้นบริโภคโภชนะที่เกิดขึ้นโดยธรรมโดยเสมอและไม่ทำความยินดียินร้ายให้เกิดขึ้นในโภชนะนั้นเป็นผู้มีปกติบริโภคโดยหาโทษมิได้เที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้นแม้เราก็ประพฤติอยู่อย่างนี้จึงได้บรรลุสมบัตินี้แล จบพรรณนาอัทธาปสังสาคาถา สุวัณณวรยคาถา ท่านเห็นกำไลมือทองคำอันผุดผ่องที่นายช่างทองทำเสร็จแล้วกระทบกันอยู่ที่แขนทั้งสองในวงเล็บเกิดความเบื่อหน่ายพึงเป็นผู้เดียวเที่ยวไปเช่นกับนอแรดฉะนั้น พรรณนาสุวรรณวลยคาถา คาถาว่าดิสวาสุวรรณสะดังนี้เป็นต้นมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างไร ได้ยินว่าพระราชาในนครพาราณสีองค์หนึ่งได้เสด็จเข้าบรรทมกลางวันในฤดูร้อน และนางวรรณทาสีในสำนักของพระราชานั้นกำลังบดจันแดงอยู่ที่แขนข้างหนึ่งของนางวรรณทาสีนั้นมีกำไลมือทองคำอันหนึ่งที่แขนอีกข้างหนึ่งมีสองอันกำไลทองสองอันนั้นกระทบกันกำไลทองอันเดียวนอกนั้นไม่กระทบ ในวงเล็บอะไร พระราชาทรงเห็นดังนั้นจึงดำริว่าในเพราะการอยู่คณะอย่างนี้แหละจึงมีการกระทบกันในเพราะการอยู่โดดเดี่ยวจึงไม่มีการกระทบกันแล้วทอดพระเนตรดูนางทาสีบ่อยๆก็สมัยนั้นพระเทวีประดับประดาด้วยเครื่องอลังการทุกชนิด ยืนถวายการพัดอยู่พระเทวีนั้นทรงดำริว่าพระราชาเห็นจะมีพระทัยปฏิพัทธ์นางวรรณทาสี จึงรับสั่งให้นางทาสีนั้นลุกขึ้น แล้วเริ่มบทด้วยพระองค์เอง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ